โอ้ยคุณปวดท้องไม่ไหวแล้วเวลาเทพเดี๋ยวคุณจะเข้าไปอื้อหลังต้นกล้วยนะถ้ามีคนมาบอกด้วยนะ บอกด้วย
นี่นี่ครูมิ้นขี้อยู่หลังต้นกล้วย นี่นี่ครูมิ้นขี้อยู่หลังต้นกล้วย
เอาเหรอ ผมกับแม่พาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาล พ่อหายดี หมอบอกว่าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเจ็ดพันผมงงมากครับ
เอ้างงอะไรคะ
รักษาพ่ออย่างเดียวไม่พอ ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอีก
อ้าวปันไหนเธอบอกว่าแม่จะซื้อรถมอไซค์ให้ไงทำไมยังขี่จักรยานมาล่ะลูก
โหครูรถราคาตั้งหลายหมื่น เขาบอกต้องใช้คนค้ำแม่ผมเลยไม่เอาครับ รถอะไรราคาก็แพง ไม่มีขาตั้งให้ ต้องใช้คนค้ำ